เนี่ยวิวียังไม่มา วิวีไปไหน รอนานไหม ฉันบอกให้วิวีกลับมาแล้ว เขาควรจะกลับมาเร็วนี้แหละ เธอคิดว่าหมู่บ้านนี้เป็นไงมั่ง ต่างจากที่ราชวังใช่ไหม ฉันเดาว่านะ ใช่ เด็กที่นี่เนี่ยมีพลังมากเลย แล้วก็มีอะไรให้ไปดูเยอะแยะเลย ฉันไม่เคยเดินไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระแบบนี้มาก่อนในชีวิต แต่ว่า พวกผู้ใหญ่ไปไหนหมดล่ะ นั่นดิ ฉันเห็นเขาเหมือนจะทำฟาร์มอยู่ที่ข้างๆหมู่บ้านนะ แต่ฟาร์มมันก็เล็กนิดเดียวเอง ใช่ มันมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น เราต้องไปจากที่นี่ตอนที่วิวีกลับมา แต่ว่า แล้วสไตเนอร์ล่ะ <laughs> ฉันมีแผนที่จะข้ามประตูทางใต้แล้ว คือแบบไม่พูดถึงสไตเนอร์เหรอ มันไม่เป็นไรหรอกนะ พวกเขาไม่พยายามมาค้นตัวพวกเราหรอก แค่ซ่อนเธอไว้เท่านั้นเอง ลืมไอ้ตาแก่นั่น แล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ให้ฉันเอง สไตเนอร์ของราชินีบาเน่นะคะ สไตเนอร์วางแผนอะไรหรือเปล่า งานฟืนสำเร็จแล้ว มารับจ้างที่นี่เหรอ สไตเนอร์ ฉันรอคำสั่งต่อไปอยู่ ฉันต้องไปทำความสะอาดบาร์ แล้วนายมาทำทั้งหมดนี้ทำไม โทษที ตอนนี้เธอมีเวลาแล้วก็ให้ฉันแนะนำตัวให้กับผู้ใหญ่บางคนอย่างเช่นพ่อของเธอได้ไหม พ่อของฉันจะไม่กลับมาจนกว่าจะถึงช่วงเวลากลางคืน ผู้ชายคนอื่นก็กำลังทำงานอยู่ พวกเขาไม่มาที่นี่ในเวลากลางวันหรอกนะ ที่ผับเนี่ยมันควรจะมีข้อมูลเยอะแท้ๆ สไตเนอร์เหมือนมาสืบเรื่องราวอยู่นะคะ ฉันไม่ต้องถามผู้ใหญ่ก็ได้ แต่ฉันขอถามอะไรเธอหน่อย ฉันต้องรู้ว่ามันมีวิธีการเดินทางอะไรบ้าง ที่ผู้คนที่นี่ใช้ในหมู่บ้านนี้ ฉันไม่สามารถบอกเหตุผลได้นะ แต่ว่ามีบางคนที่จะต้องกลับไปที่ปราสาท สไตเนอร์ เธอมาจากปราสาทอเล็กซานเดรียงั้นเหรอ ใช่แล้ว ฉันเป็นหัวหน้าของอัศวินพลูโต อัลเดเบิร์ต สไตเนอร์ กัปตันแห่งอัศวินพลูโต อัศวินพลูโต อ๋อ ถ้างั้น ถ้านายมาจากปราสาทฉันคิดว่ามันโอเคมั้งที่จะบอกนาย ได้โปรดไปสำรวจที่ด้านบนของภูเขา ที่อยู่ชายขอบของหมู่บ้านที ผู้ชายที่ชื่อมอริสอาศัยอยู่ที่นั่น เขาเป็นคนดูแลเรือขนส่งสินค้า เรือขนส่งสินค้างั้นเหรอ ขอบคุณนะ เดี๋ยวก่อน อะไรล่ะ ขอบคุณที่ช่วยทำความสะอาดนะ ฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของเธอ ฉันต้องรีบไปแล้ว แล้วมาสเตอร์วิวีล่ะ ไซเนอร์ อย่างที่บอก มันไม่สำคัญหรอกว่า เราจะเข้าไปที่แมนชั่นของพวกเขาหรือเปล่า แต่พระราชาเนี่ยก็ได้ซ่อนบางอย่างไว้ในแมนชั่นอยู่แล้ว เป็นไรไป ฉันทำให้เธอเบื่อเหรอ นี่กำลังเล่านิทานเหรอคะ อ๋อเปล่า เรื่องของเธอเนี่ยน่าสนใจมากเลย แต่ฉันกำลังเป็นห่วงวิวี่น่ะ ทำไมเขายังไม่กลับมาสักที เธอพูดถูกเขามาสายแฮะ ฉันไม่ห่วงสไตเนอร์เลย แต่วิวี่เนี่ย ฉันไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันออกไปดูเขาก่อนนะ ใช่ ต้องไปตามหาวิวี่ก่อนนะคะ เราก็ห่วงอยู่เหมือนกัน <laughs> ว่าวิวี่ไปไหน วิวี่คือโดนใครสักคนจับไปไหนไม่รู้ค่ะ เห็นวิวี่ไหม นายเห็นเด็กผู้ชายที่ใส่หมวกทรงสูงไหม เด็กผู้ชาย ฉันไม่รู้ว่าคุณพูดถึงเรื่องอะไร ทำไมอ่ะ อันนี้ก็พูดเหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะ รอก่อนนะ ครั้งสุดท้ายที่ฉันเห็นวิวี่เขายืนตรงนั้น เขายืนอยู่ตรงนั้นนี่ เด็กผู้ชายคนเดียวที่ฉันรู้จักก็คือคนที่วิ่งตรงนู้น เข้าไปถามเมเยอร์ได้ไหม ทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ล่ะซีดาน คุณเป็นใคร ถามเหมือนเดิมนะคะ ฉันกำลังยุ่งอยู่ได้โปรดออกไป ก็คือยังเข้ามาไม่ได้เหรอ ฉันไม่อยากสร้างเรื่องก่อนที่เราเจอวิวี่ ไปกันเถอะ โอเค อ๋อนี่คือ แดกเกอร์มากับเราด้วยใช่ไหม จะได้ใส่ equipment ให้เลยนะคะ ได้ยินเสียงโชโกโบะไหม วิวี่บอกว่าได้ยินเสียงโชโกโบะจากตรงนี้ เอ๊ะ มีใครบางคนกำลังร้องไห้อยู่ เสียงแบบสะอื้นนะคะ มันมาจากรูตรงนี้นี่ เอ๊ะ รูใต้ดินเหรอ วิวี ซีดาน วิวี นายอยู่ไหน นายอยู่ใต้ดินหรือเปล่า ขยับตัวได้ไหม พวกเขาบอกให้ฉันอยู่ที่นี่ นายบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่ ไม่ต้องห่วง ฉันจะพานายออกมาเอง เราจะรีบนะ อยู่ตรงนั้นแหละ โอเคไหม โอเค เฮ้ย ทำไมวิวีไปอยู่ใต้ดิน เกิดอะไรขึ้นที่หมู่บ้านนี้กันแน่เนี่ย มันต้องมีทางลงไปใต้ดินนะคะ ให้ดูสักที่หนึ่ง โอเค นี่มันเป็นหมู่บ้านที่แปลกมาก เอ๊ะ คนที่เฝ้าตรงนี้หายไปแล้ว นี่มันชัดเกินไปไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ก่อนลงไป ขอขึ้นไปดูก่อนว่าเราสามารถ ปิดกังหันได้ไหมนะคะ น่าจะยังทำอะไรไม่ได้ ไปลงไปข้างล่างกัน ไอ้วิวีฉันมาแล้ว นี่มันไม่ใช่ อ๋อนี่มีรังโชโกโบะอยู่นี่ แค่เป็น ที่เก็บของใต้ดินทั่วๆไปนั่นเหรอ มันไม่ใช่ที่เก็บของใต้ดินทั่วไปนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เงียบไว้ก่อน มีคนอยู่นี่ ทำไมมันเดินไปเดินมาล่ะ จริงหรือเปล่าที่น้องชายของเมเยอร์เนี่ยพบอะไรบางอย่าง ฉันคิดว่าพวกเขายอมรับแล้วแหละ น้องชายของเขาน่ะ เป็นพวกเราแล้วตอนนี้ เขาไม่ได้อยู่ฝั่ง หญิงแก่มาก่อนนั่นเหรอ อ๋อมีการแบ่งฝั่งในหมู่บ้าน อ๋อแล้วก็เรื่องทิ้งฟาร์มน่ะ เขาอาจจะพูดแค่เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวที่จะอยู่กับฝั่งเมเยอร์ก็ได้ ใครสนล่ะ เราต้องการคนงานมากขึ้น เฮ้ จับเจ้านี่ใส่กล่องที
ฉันคิดว่าเดี๋ยวคนที่ปราสาทก็คงจัดการมันเองแหละ
ปราสาทนั่นเหรอ ใช่ เราก็แค่หยุดฝ่ายผลิตเฉยๆ เข้าใจละ ลายบนแบเรลนี่ มานี่เร็ว เอ้า อ๋อวีวี เร็วเข้า เจ้าเร็วเอ้ย ซีดาน เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ เอ้า ไม่มีใครเห็นซีดานเนาะ วีวี วีวีจะโดนจับ ส่งไปปราสาทหรอหรือว่าอะไร เมื่อกี้เหมือน เดกเกอร์ก็เห็นลายอะไรบางอย่างบนกล่องที่เหมือนแบบเป็นลายที่เคยเจอที่ปราสาทหรือเปล่า นั่นมันอะไรน่ะ นายไม่เห็นถังอันใหญ่ที่วางอยู่เมื่อกี้หรอ ฉันเคยเห็น ลายแบบเดียวกันเป๊ะ แดกเกอร์บอกว่าแดกเกอร์เคยเห็นถังที่มีลายแบบนั้นนะคะ ในปราสาทนะคะ ที่เนี่ยมันต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับปราสาทอเล็กซานเดรียแน่เลย ฉันต้องรู้สิว่ามันคืออะไร ได้โปรด ฉันขอร้องล่ะ อย่าเพิ่งสร้างปัญหาตอนนี้ ก็ได้ แต่ฉันจะทำตัววุ่นเลยนะ ถ้าเกิดวิวีอยู่ในอันตรายน่ะ เห็นด้วยไหม แน่นอน เอาละ งั้นไปกันเถอะ พวกเขาเข้าไปข้างในลึกเข้าไปอีกแล้ว นี่นะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ แดกเกอร์บอกว่าเคยเห็นที่ปราสาท พวกเขาใช้ถังนี้เพื่อทำอะไรกันแน่นะ มันแปลกจังเลย นี่ต้องเป็นเสียงโชโกโบที่ฉันได้ยินจากด้านบนแน่เลย ก็คือมันร้องแล้วก็ลอดท่อตรงนั้นขึ้นไปนะคะ อันนั้นอะไรวะนะ อันนี้อะไรเนี่ย คล้ายๆกับโลงศพเลย แล้วนี่ อ๋อ มุโก้ โหที่นี่แบบกลายเป็น ที่ล่าสมบัติอีกแล้วค่ะ มีกล่องสมบัติเพียบเลย อ๋อ ได้หมวกมา เฮ้ย ไม่น่ารีบซื้อเลย <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าไอรอนฮีมเนี่ยมีขายหรือเปล่านะ แต่เราซื้ออะไรสักอย่างไปแล้วค่ะที่ร้าน ไม่แน่ใจว่าวิวีไปที่ไหนแล้วนะ แต่ว่าเราต้องแวะเปิดกล่องให้ทั่วก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งกลับ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ซีดาน อะไรล่ะ มีเสียงคนร้องไห้ เสียงวิวีมาจากโลงศพหรือเปล่า วิวีเหรอ ซีดาน นั่นนายนี่นะ ฉันจะพานายออกมาเอง เฮ้ย จริงๆวิวีใช้มนต์ไฟเผาโลงก็ได้นะ ทำไมนายถึงไปอยู่ในกล่องนั่นล่ะ พวกเขาทำแบบนี้ได้ไง เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน ทนก่อนนะ เปิดได้แล้ว โอ้ยวิวีน่าสงสารเนาะ เกิดอะไรขึ้น หลังจากที่นายไปแล้วก็มีคนมาจับตัวฉันไว้ แล้วก็พาฉันมาที่นี่ พวกเขาบอกให้ฉันอยู่เฉยๆ ฉันกลัวมากเลย ฉันไม่รู้ว่าฉันต้องทำยังไงดี พวกเขาถามฉัน ทำไมนายถึงอยู่ข้างนอกนี่ แล้วก็พูดว่า เรือขนส่งสินค้ายังมาไม่ถึงที่นี่ ฉันไม่รู้พวกเขาพูดอะไรกัน ฉันก็เลยไม่ได้พูดอะไรไป แล้วก็พวกเขาก็บอกว่า จับเจ้านี่ใส่กล่องไว้ดีกว่า แล้วพวกเขาก็จับนายใส่กล่องนั่นเหรอ ใช่แล้ว ดีใจนะที่นายปลอดภัย ฟังนะวิวีนายต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว ถ้ามีครั้งต่อไปน่ะ นายควรจะพยายาม ร้องหรือว่าอะไรก็ตาม ร้องนั่นเหรอ ใช่ อย่างเช่น ปล่อยฉันนะไอ้พวกบ้า ไอ้พวกบ้า แบบนี้ มันจะทำให้ คนที่จะมาโจมตีนายเนี่ย ตกใจแล้วก็ให้พลังกับนายไงล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> ฉันต้องขออะไรนายบางอย่างนะวิวี เราอยากจะเดินไปสำรวจข้างหน้าอีกสักหน่อยน่ะ ฉันรู้ว่านายอาจจะแบบไม่ได้กลัวหรอก แต่ว่า ซีดาน ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ฟังนะ อันนั้นมันคืออะไรน่ะ ว่ามันคือขนส่งอะไรบางอย่างออกมานะคะ นี่มันไข่งั้นเหรอ เหมือนเป็นการทดลองอะไรบางอย่างหรือเปล่า นี่มัน เครื่องมือเพื่อผลิตไข่ มันไม่ใช่เครื่องยนต์มิส แต่ว่า มิสหรือหมอกนะคะ ออกมาจากมันนี่ ผลิตหมอกออกมาเหรอ เอาใช้โชโกโบะวิ่งเหรอ เอ้ยนี่มันเป็นอาหารของโชโกโบะนะคะ ไอ้ที่ห้อยอยู่ ก็คือเหมือนแบบให้โชโกโบะวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหรอ น่าสงสารจัง โชโกโบะเนี่ยกำลังวิ่งให้พลังงานกับสายพานนี้อยู่ ทำไมพวกเขาไม่ใช้เครื่องมือหรือเครื่องจักรอะไรมาทำแทนล่ะ เราสงสารโชโกโบะว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเราขอกลับไปสำรวจให้ครบก่อนนะคะ นี่มันควันหรือเปล่า ไม่สิ นี่มันหมอกนี่นะ ลองเปิดไปดูสิ อุ๊ย อ๋อเจอมอน เจอผี ต้องใช้ไฟเผาอย่างเงี้ย ว่า พวก monster ที่มาจากหมอกนั่นเหรอ อะไรกันน่ะ อุ๊ย เครื่องมือเยอะแยะมากมาย พวกมันทำอะไรที่นี่กันเนี่ย เหมือนว่าหมอกเนี่ยมันจะมาที่เครื่องมือนี้นะ แล้วไข่พวกนั้นน่ะมันทำมาจากอะไรกัน โอ้ยน่าสนใจ เปิดกล่องก่อน ช่วยได้ Phoenix Down มานะคะนี่ แล้วก็ตรงนั้นมีกล่องด้วย เอามีกล่องซ่อน ได้ Phoenix Down มาอีก โอเค เดี๋ยวเราต้องไปตามดูไข่ต่อถ้างั้น แม้แต่โชโกโบะนี่น่าสงสารอะ นี่มันเป็นเครื่องมือที่ประหลาดอีกอันนึงนะเนี่ย มันดูยังกับ Mist Engine อ๋อ ก็คือว่าเรือเหาะที่เราใช้ใช่ไหม ก็น่าจะเป็นเครื่องจักรแบบเดียวกันหรือเปล่า เป็น Mist Engine เหมือนกัน เครื่องจักรที่ใช้หมอกหรือเปล่าคะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะ เอ๊ะ ฉันเห็นอะไรบางอย่างข้างใน แต่ฉัน มองอะไรไม่เห็นเลย แค่ได้ยินเสียงบางอย่าง ไข่พวกนั้นกำลังฟักงั้นเหรอ อ๋อจริงป่ะเนี่ย นี่มันอะไรกัน พวกเขา อะ บางคนก็แปลกไปแต่ เอ้ยนี่มันเหมือนวีวีเลยอ่ะ นี่ ทำไมพวกเขาเหมือนวีวีเลย ซีดานคิดในใจนะคะ มัน อะไรกันเนี่ย ทำไมพวกเขาเป็นตุ๊กตา บางคนกำลังมาทางนี้ วีวี แดกเกอร์ ทำไม แม่ของฉันเป็นเบื้องหลังของที่นี่หรือเปล่า นี่เป็นทางเดียวแล้วนะ ทำไมนะซีดาน ซีดานพาทุกคนหนี โทษทีแต่เงียบก่อน เฮ้ เมื่อกี้นายบอกอะไรหรือเปล่า นายพูดอะไรหรือเปล่า เปล่า ฉันไม่ได้พูดอะไรนี่ โอเค ช่างมันเถอะ เกือบจะถึงเวลาแล้ว รีบหน่อยได้ไหม ฉันได้ยินแล้วน่ะ ซีดาน ว้า ซีดานแบบ เหมือนโดนฝังมาในโรงเหรอ ซีดาน แล้วก็แดกเกอร์ก็ตามมานะคะ แล้วก็วีวี แดกเกอร์กับวีวีน่าจะไปด้วยกัน ส่วนสไตเนอร์มาตามมอริส โทษทีครับ ผมต้อง พาใครบางคน ที่เป็นชนชั้นสูงของราชวังน่ะ กลับไปที่ราชวัง เมื่อไหร่เรือสินค้าจะมาถึงเหรอ จริงๆสไตเนอร์ถ้าเกิดมาด้วยกันนี่ก็น่าจะแบบใกล้ได้กลับไปแล้ว ดูดีนี่ เดี๋ยวใส่ equipment ให้สไตเนอร์ก่อน ไหนๆก็ซื้อมาแล้ว โอเค นายขวางทางฉันอยู่ พวกเขาใช้ที่นี่ทำอะไรกันแน่นะเนี่ย ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนาย ฉันยุ่งอยู่ โอเค กินกาแฟนี่ทำให้ฉันสบายใจ เอาสักถ้วยไหมล่ะ โอ้ขอบคุณครับ ฉันไม่ได้มานี่เพื่อดื่มกาแฟนะ บอกทีว่าเรือขนส่งสินค้าจะมาเมื่อไหร่ ไม่ฉะนั้นครอบครัวของตระกูลอเล็กซานเดรียนจะยึดที่นี่เอาไว้ แล้วยังไง ฉันสั่งให้นายบอกฉันว่าเรือสินค้าจะมาเมื่อไหร่ สไตเนอร์มึงพูดกับคนไม่เป็นเลย บอกมา นายนี่ไม่ใช่นักต่อรองที่สร้างสรรค์เลยนะ ฉันแค่พยายามทำสิ่งที่ถูกต้อง ใครเป็นคนตัดสินล่ะว่าอะไรถูกหรือผิด นายงั้นเหรอ ใครๆก็บอกได้ทั้งแหละว่าอะไรถูกจากสิ่งที่ผิด ฮ่าฮ่า ก็ยังเป็นคำตอบที่ไม่ดีอยู่ดี แล้วเมื่อไหร่เรือขนส่งสินค้าจะมาถึง มันมาถึงแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้มันคงขนสินค้าอยู่ ทำไมไม่บอกฉันให้เร็วกว่านี้ ขอบคุณนะ ก็ออกมาเจอเรือสินค้าพอดีนะคะ แล้วก็ทุกคนก็อยู่ข้างในนั้นแล้ว นั่นมันเรือสินค้าจริงด้วย นี่ฉันจะได้พาเจ้าหญิงกลับไปที่ปราสาทได้สักที แต่ฉันต้องคิดก่อนว่าฉันจะขึ้นเรือได้ยังไง ฮะ มันมีบางอย่างออกมาจากพื้น ฉันสงสัยจังว่าเขาจะเอามันไปทำอะไร เราทำมันมาเยอะมากเลยตั้งแต่มีโรงงานเมื่อ6 เดือนก่อน ใครจะสนล่ะ เนี่ยมันเป็นงานกล้วยๆแล้วนะ ถ้าเกิดเทียบกับการทำฟาร์มน่ะ ได้เงินดีกว่าด้วยนะ เฮ้ ไอ้ผู้ชายน่ากลัวที่อยู่ตรงนั้นน่ะ กำลังวิ่งมาทางเรา เอ๊ะ ไปจากที่นี่กันเถอะ <laughs> สไตเนอร์แน่เลย อ๋อ นี่คือขนออกมาจากใต้ดินนะคะ นี่มันถังอะไรอยู่ข้างในนั่นน่ะ เขาจะขนอะไรไปจากหมู่บ้านนี้ได้นะ อะไรกัน ฉันเพิ่งเห็นว่าถังมันขยับได้ เดี๋ยวลองสำรวจรอบๆก่อน ฉันเห็นลวดลายที่เคยเห็นมาก่อน อะ มันกำลังขยับ เอาละ ลองผลักกันอีกทีนะ นี่ซีดาน ซีดานอยู่ข้างใน บาเรลมันพูดได้ ไซเนอร์ โดนทับไปเลย แล้วก็ทุกคนก็ได้มาอยู่รวมกันอีกรอบนะคะ เจ้าหญิง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นาย นี่นายทำอะไรของนายเนี่ย ไซเนอร์ได้โปรดเถอะ ครับ เจ้าหญิง ซีดาน ฉันไม่รู้จะพูดยังไง กับวิวีดี แต่ว่าฉันไม่รู้ว่ามีอะไรที่มันน่าสงสัยแบบนี้เกิดขึ้นในปราสาทมาก่อนเลยนะ พวกเราก็ยังไม่รู้ทั้งนั้นแหละ เอาเป็นว่า เรามาช่วยปลอบวิวีกันเถอะ นี่มันไม่ใช่เวลาที่จะมาตกใจ ฉันต้องพาเจ้าหญิงขึ้นเรือขนสินค้าให้ได้ไม่ว่าไงก็ตาม เพื่อที่เราจะได้กลับไปที่ปราสาทอเล็กซานเดรีย เอ๊ะตาแก รู้ไหมว่าไอ้เรือเหาะเนี่ยมันจะไปที่ไหน ลินบอม ใช่ ไปที่ลินบอม สไตเนอร์โกหกนะคะ เฮ้ย สะดวกสบายเป็นบ้าเลย นายถามใครมางั้นเหรอ ก็ไอ้ผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นน่ะบอกฉัน มันต้องเป็นเรื่องจริงแน่นอน นายนี่ทำท่าแปลกๆนะ สไตเนอร์โกหกก็อยากให้เขาจับได้สิ เฮ้ย อะไรมาเนี่ย เจ้าหญิงการเน็ต ราชินีกำลังรอให้คุณกลับไปที่ปราสาท นายนี่ถูกส่งมาจากปราสาทอย่างนั้นเหรอ อะไรกัน นายพูดเรื่องอะไรกัน คือตอนแรกทุกคนสลบไปนะคะ ซีดานเจอคนเดียว ตอนที่พวกนายหมดสติอยู่ในพายุหิมะน่ะ ฉันได้พบกับเจ้า Black Waltz ตัวนี้ นายเป็นคนที่เอาชนะ number 1ได้งั้นเหรอ ฉันเป็น number 2 Black Waltz number 2 พลังของฉัน เวทมนต์ของฉัน และความเร็วของฉันเนี่ย ทำให้ฉันเหนือกว่าหมายเลขหนึ่ง มาเถอะเจ้าหญิง ราชินีรออยู่ ไม่ ฉันจะไม่กลับไปที่ปราสาท มากับฉัน ไม่งั้นเธอจะต้องเสียใจ เดี๋ยวก่อน ฉันสไตเนอร์ ฉันจะพาเจ้าหญิงกลับไปที่ปราสาทเอง ฮิฮิฮิ คิดว่าฉันสนใจงั้นเหรอ ฉันจะไม่ให้นายมาขวางภารกิจของฉันงั้นหรอก เจ้าหญิง อยู่ที่นั่นนะระหว่างที่ฉันกำลังฆ่าคนอื่น อย่ามาขวางทางเด็ดขาด เจ้าหญิงยัง summon อะไรไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว protect ก่อนดีกว่านะ protect ซีดาน เดี๋ยวให้ซีดานลอง detect Black Mage ว่าเป็นไง อ๋อ มีของที่ขโมยได้นะคะ อ๋อ ต้อง detect ได้แค่นี้เองเหรอ ลองใช้บิสซาร์ดโจมตีนะ แปลว่าใช้ไฟโจมตีแรงกว่า นี่เขาใช้บิสซาร์ดกันอย่างนี้ต่างหาก โอ้ เดี๋ยว โอเค heal ก่อนเลย เจ้าหญิง heal วิวี แล้วก็ teleport แบบ warp มาตีได้ด้วยนะคะ โอ้ใส่ไฟล่าใส่ซีดาน ตายไหมเนี่ย อุ้ยวิวีตาย heal ไม่ทัน ให้สไตเนอร์ตีไปก่อน เดี๋ยวพอถึง turn ของแดกเกอร์ turn ของเจ้าหญิงก็ค่อยฟื้นฟูพลังของวิวีนะ เหมือนมันจะตี2ตัวตรงกลางเยอะเนี่ย นี่ใช้ไฟเผาซะเลย อ้าว ตายแล้ว อ๋อ ทำไมกัน ชนะแล้ว ทำไมมันต้องซูมไปที่สไตเนอร์ตลอดเลยนะ Black Waltz no.2 นั่นเหรอ แม่ของฉันส่งเขามาเพื่อจับฉันนี่นะ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีเหตุผลที่ต้องเชื่อเจ้าโจรนั้น เขาแค่อาชญากรอีกคนหนึ่งที่พยายามจะจับตัวเจ้าหญิง เป็นการกระทำที่โหดร้าย ฉันยังระวังตัวไม่มากพองั้นเหรอ เจ๋งไม่สามารถปกปิดตัวตนได้อย่างง่ายๆหรอก ไม่จริงเลย นายไม่ได้เฝ้าดูอยู่นี่ แดกเกอร์เนี่ยพยายามอย่างมากเลยนะ นายแหละที่เป็นปัญหา เดินไปเดินมา แล้วก็ตะโกนว่าเจ้าหญิงไปทุกที่นะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องข้ามพรมแดนแล้วก็ ว่าไง ทำไมเราไม่ขึ้นเรือเหาะลำนั้นไปล่ะ แน่นอนไปดินบัม คงจะไม่ไกลมากถ้าเกิดไปทางเรือเหาะ ฉันหมายถึง ไม่ มันคงจะไม่ไกลเท่าไหร่นะ เมื่อกี้แบบเจ้าหญิงพูดคำเป็นทางการนะคะ แล้วเราก็แปลไป แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเนี่ย เราไปพักที่อินก่อนดีกว่า เพราะว่ายังมีกล่องที่ยังไม่ได้เก็บ โอเคกลับไปที่หมู่บ้านก่อน วิวี่นายจะปลอดภัยนะที่อยู่กับฉัน แล้วกล่องนี้เรายังเก็บไม่ได้เนี่ย อ๋อ คือการที่แบบทำไอ้สัญลักษณ์ตรงนั้นไว้ที่พื้นอะเป็นการแบบให้จุดเรือจอดนะคะ เขาดูหนาวนะ โอ้ฉันขอโทษ ฉันคิดว่าเขาจับเจ้านั่นไปแล้วสิ คิดในใจนะคะ เอ้ฉันรู้ว่าเธอน่ารัก แต่ว่าอย่าหยาบคายด้วยการจ้องมองได้ไหม อ๋อฉันไม่ได้จ้องมองไปที่หญิงสาวนั่นหรอก ห้องอยู่ทางโน้นครับ พูดเหมือนเดิมเลย ใจเย็นไว้ นี่ก็คือพักนะคะ มาพัก แต่รอบนี้วีวีปลอดภัยแล้ว แล้วทำไมถึงมีการผลิตตุ๊กตาแบบวีวีออกมา แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะ เนื้อเรื่องก็กำลังน่าสนใจนะ แล้วเราก็จะต้องขึ้นเรือเหาะ ซึ่งสไตเนอร์หลอกเราว่ามันจะไปที่ลินบัม แต่จริงๆแล้วมันจะกลับไปที่ปราสาทนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น รอติดตามชมใน part ต่อไปค่ะ แล้วมาเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเล่นการ์ดก่อน